สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เราจะมาพร้อม มันเป็นอุปกรณ์เสริมของ Meta Quest 3 นะครับ ก็คือว่าเป็นสายรัดหัวที่มีแบตเสริม เพราะว่า Meta Quest 3 แบตไหลเป็นน้ำในเวลาเล่นนะครับ M3 Pro Headset นะครับ แกะแล้วเลยปึ๊บโอ้โหโอ้นี่ อันนี้กระดาษที่เขาให้มากับกล่องนะครับ สติ๊กเกอร์ดีเหมือนกัน อันนี้เป็นสินค้าข้างใน อ๋อ ผมก็ไปดูรีวิวมาเหมือนกันแหละ อันนี้เป็นเหมือนแปะกันเหงื่อด้านหลังคอนะฮะ อุปกรณ์ในกล่องมีประมาณนี้ อย่างแรกก่อน นี่ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีนี่นะครับ เสริมตรงหัวด้านหลัง อันนี้ชิ้น อันนี้ดื้อด้านหลัง นี่ อ๋อ รูปทรงมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ อ๋อ อันนี้คือตรงที่ผมบอกครับ ใส่มาตรงนี้ข้างหลังคอคือและใช่ไหม และส่วนตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนได้ นี่ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ เป็นอันนี้เพื่อลดอาการเลอะเหงื่อในเวลาเราเล่นออกกำลังกายครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่แน่เลย ก่อน แกะก่อนแกะก่อนนี่ อันนี้ให้ใส่ชาร์จมาเป็น Type C to Type C โอเค อ่ะนะครับ เราก็มาประกอบตัวนี้กันดีกว่า ขั้นแรกนะครับ ถอดตัวนี้ออกมาเฟิร์สแล้วก็ดึงฟืบออกยากนิดนึงนะฮะ รู้สึกจะต้องถอดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมถอดค่อยๆถอดทีละชิ้น อันนี้ก็จะเป็นแม็กดึงออกได้เลย เป็นกิ๊บล็อกนิดๆหน่อยๆนะฮะ อันนี้ถอดยังไงเอ่ย เห็นเขาถอดกันง่ายจัง ทำไมความรู้สึกเราถอดยากจัง ถอดไงเอ่ย มีปุ่มล็อกอะไรไหมเอ่ย อุ้ย หลุดเลย โอเค อ๋อ ปลดไม้สุดแล้วก็ดึงออก โอเค มันก็จะหลุดมาอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ ดึงอันนี้ออก ค่อนข้างยากนิดนึง อันนี้เราก็เก็บไปในกล่องเหมือนเดิมนะครับ ส่วนต่อมา เรานี่มันก็จะเป็นควบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปสองข้าง ซ้ายขวา ใส่เข้าไป ข้างแน่นนิดนึง ฟืบ โอเค ส่วนถัดมานะครับ แล้วก็มาคล้องตรงนี้เหมือนอันเดิม โอ้ มืดจัง <laughs> มันเป็นสีดำปะ มันเลยทำให้มันมองยาก โอ้ เนี่ยใส่ตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ล็อก โอเค stop อันนี้นะครับ ก็เราก็คล้องนี้เรียบร้อยแล้ว ถัดมา อันนี้เดี๋ยวเราใส่ เรามาใส่นี้ก่อน นี่ฮะ มันเปลี่ยนได้ตรงนี้ นี่ มันสามารถล็อกได้ นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนู้นได้ เราก็ทำการใส่ อ๋อ มันจะมีที่ล็อกตัวอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกอยู่ ขวาหรือซ้าย เอ้ย ชี้ผิดไปเรื่อยเลย ดังแป๊กนะครับ ผมก็ดัง แน่นแล้ว แน่นแล้วแน่เลย โอเค ถูกไหมเอ่ย ถูกแหละ ก็ประมาณนี้ครับ รูปทรง นี่ เราก็ติดแบตไปทางนี้ ปั๊บ นี่ ดูเท่มากแต่หนักมากเลย
ลองใส่ได้ไหมคะ
นะ อย่าพึ่งนะครับ เราเทปุ๊บก่อน นี่เราก็ใส่กลับเข้าไป นี่มันก็จะส่งประมาณนี้นะฮะ เป็นเสร็จไปที่เรียบร้อย ขอบคุณครับ นี่อันนี้ผมแถมนี่รีวิวนี้ซิลิโคนกัน controller นะครับ เป็นซิลิโคนขาว โอเคครับ นะครับ เราจะมาทำการใส่ของ จอย controller ซิลิโคนจอย controller นะครับ ผมก็ไม่เป็นหรอก ก็เพิ่งมา แรกน่าจะร้อยไปก่อน ร้อย ใส่ยากเหมือนกันนะนี่ ได้แล้ว ถ้าน่าจะใส่ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ยัดเข้าไป ควรมีครับ อันนี้แนะนำควรมี เพราะว่าเวลาเราเล่นเหงื่อใครแล้วแบบเนี้ย จะทำให้ไออุปกรณ์พวกนี้มันเลอะฮะ นี่ ก็เหมือนจะใส่ยาก แต่ก็ใส่ไม่ยากนะครับ เรียบร้อย ใส่ได้เฉย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาเพิ่ม มันจะเป็น อะไรนะ จุ๊บใส่ตัวจอตัวนิ้วฮะ ใส่ยากเหมือนกันนะนี่ ตัด โอเคครับ มาต่ออีกข้างหนึ่ง ก็ใส่คล้ายๆเดิมนะครับ เขาก็จะมีของแถมอันนี้ไม่เกิน200ก็ซื้อได้ แต่มันมีแบบแพงก็มี แต่อันนี้ผมซื้อแค่แบบถูกมาเทสก่อน ถ้ามัน ไม่พอหรือว่าอนาคตมันน่าจะเหลือง ผมว่าจะไปซื้อแบบแพงมาเป็นสีดำ ไอ้ตรงเนี้ยฮะ มันจะใส่ค่อนข้างยากนิดนึง โดยการเราใส่เข้าไปเราหมุนปุ๊บแล้วมันก็จะเข้าเลย อันนี้เราก็ ยัดแล้วเราก็ เนี่ยครับถกมันขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเข้าพอดี นี่ คือมันควรมีครับผม เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นรอยเวลาเราเล่นหรืออะไรเนี่ย เพราะเราเล่นเพลินนะครับ ความสนุกความเพลิดเพลินจะทำให้เราทำมันจนโดย ติดอะไรอีกนะ โอเค ดึงตึงๆนิดนึง โอเค เรียบร้อยครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้กันรอยได้ด้วย ใช้ได้